ชุดนี้ก็เป็นพลอยสตาร์มีทั้งสตาร์เหลืองสตาร์บุตรเม็ดเล็กก็ ยังมีดาวสวยนะครับแม้แต่เม็ดเล็กนะครับ ให้ดูครับเม็ดเล็กก็เป็นสตาร์บุตร เม็ดเล็กก็บางคนเอาไปล้อมเพชรนะครับ ล้อมเพชรมันก็เด่นนะครับเม็ดเล็กๆก็น่ารักดีสำหรับคนไม่ชอบไซส์ใหญ่มาก เราก็มีหลายหลายขนาด ตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ให้ดูนะครับ ก็มีดาวไซส์เล็กก็มีดาวนะครับไซส์เล็กก็ยังมีดาวที่ อีกเม็ดนึงก็เป็นออกเขียวๆนะครับ เหลือบเขียวๆ ออกเป็น มรกตนะครับพลอยสตาร์มรกตเหลือบเขียวเหลือบเหลือง สีดาวก็ออกอมเขียวนะครับก็หายากนะครับพวกมรกตเป็นสตาร์นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็จะ เป็นพลอยสตาร์พื้นดำ แต่พื้นเขียวก็ มรกตนี่จะน้อยนะครับ จะน้อย นานๆจะเจอสักเม็ดหนึ่งนะครับ ให้ดูเป็นพลอย พลอยสตาร์สะท้อนแสงขึ้นมาเป็นดาวเป็นดาวแบบนี้เลยครับ